ต้องใส่เนาะ ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า พรุ่งนี้เช้า พ่อค้าแม่ขายออกจากบ้าน ตี 5 ก็ตื่นแล้วพี่น้องจ๋า ตี 5 ครึ่งก็ออกจากบ้าน ไปถึงที่ขาย 6 โมงนะคะ 6 โมงเช้า คนงานเขาก็มาซื้อมาดึงเอา ตึบตับ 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 เพราะว่าเขียนไว้ทุกถุงแล้ว เขารู้จักราคาเขียน ลูกค้าประจำก็ดึงเอาเลย เลือกก่อนค่อยดึงนะคะ บอกว่าเลือกก่อนค่อยดึง เขาก็เลือกก่อนค่อยดึง ดึงแล้วต้องได้เอา เพราะว่าดึงแล้วมันก็มัดไม่ได้ ไม่มีที่วางแล้วถ้าดึงลงมา แตงก็สวยสวย เป็นกิโล กิโลกว่าๆ นั่นแหละ ซื้อได้ถูกก็ขายถูกนะคะ ซื้อแพงก็ขายแพง แต่รถคันนี้ขายบ่แพงดอกพี่น้อง ขายแพงบ่ได้ลูกค้า ได้ต้นลูกค้ากำไรนิดๆ หน่อยๆ พอแม่ค้าอยู่ได้ พอได้กินได้ใช้ รถเราก็ต้องผ่อนนะคะ บ้านเราก็ต้องผ่อน รถก็ต้องผ่อน บ้านก็ต้องผ่อน อยากได้อันไหนผ่อนหมด ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ หน่อไม้หวานไปต้มจืดต้มแกง ไปแกงเปอะแกงเปื้อนแกง จืดคาวเดียวหน่อไม้หวาน ต้มคาวเดียวก็จืด ต้มกินกับป่นพี่น้อง ป่นปลาทูบ่ แตงโมลูกใหญ่ แน่นเอียดอยู่ข้างใน มีขนมจีน มีแครอท มีมะไฟหวาน มีพริกหยวก พริกยำ พริกขี้หนู ถั่วฝักยาวมัดละ 10 บาท 10 บาท มีหลายอันหลายอย่างนะคะ รถพุ่มพวง มีต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง มีใบกระเจี๊ยบ มีกวางตุ้ง ตุ้งฮ่องเต้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ